ทำงานหนักลำไส้อักเสบเพราะสิ่งนี้ มีช่วงหนึ่งน่ะมี่ปวดท้องบ้างท้องเสียบ้าง ซึ่งปัญหาพวกเนี้ยมาจากการที่มี่ทำงานอย่างเดียวเลย จนมองข้ามเรื่องพวกนี้ไป ใครที่ทำแบบนี้อยู่แสดงตัวมาซะดีๆเลยนะคะ คืองี้ค่ะ เพราะในลำไส้ของเรามีเหล่าน้องจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าโปรไบโอติก น้องเนี่ยจะดูแลระบบย่อยอาหาร และดูแลกลไกการทำงานจากจุลินทรีย์ของเราให้ดีนั่นเอง แล้วเพื่อนๆรู้จักพรีไบโอติกกันไหมคะ น้องคืออาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา เพราะน้องเนี่ยเกิดการหมักและมีการสังเคราะห์กรดไขมันสายสั้น หรือว่า เอส ซี เอฟ เอ ซึ่งดูแลการอักเสบของผนังลำไส้อีกด้วยค่ะ ซึ่งพรีไบโอติกที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยมีตามหามาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ นี่เลย Life Plus BioP กล่องนี้เลยค่ะ น้องกล่องนี้มีพรีเมียมพรีไบโอติกมากถึง สาม ชนิด ได้แก่ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์และกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้รับใยอาหารที่ละลายน้ำได้ รวมถึงยังเป็นอาหารชั้นดีให้กับแบคทีเรียในลำไส้ของเราอีกด้วยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยนำเข้าจากฟอสเซนที่เป็นบริษัทชั้นนำระดับ World Class และยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับพรีไบโอติกทั้ง สาม ชนิดอีกด้วยค่ะ อีกทั้งเรายังมีเอกสารรับรอง Certificate of Analysis หรือ ซี โอ เอ เป็นการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วว่าไม่พบโลหะหนัก สารปนเปื้อน และเชื้อก่อโรค สามารถทานได้ทุกวัน ให้เพื่อนๆรู้สึกปลอดภัยในการทานได้เลย เพราะไม่หลงเหลือสารตกค้าง ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่มีปัญหาปวดท้องระบบขับถ่ายไม่ดีอยู่บ่อยๆ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ